สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะครับ วันนี้ก็มีรถกระบะนะครับ All New D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ได้ด้วย แล้วก็ได้เป็นตัวเตี้ยตัว Cab โฟร์นะครับ ปี ยี่สิบสาม ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่น กว่าโลนะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อย ค่าตัวประหยัดกว่าป้ายแดงแน่นอนนะฮะ คันนี้นะครับก็เสนอนะครับค่าตัวเพียง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะฮะ ใครที่หาอยู่ผมบอกได้เลยว่านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ได้รถปีใหม่ด้วย ได้รถไมล์น้อยด้วย แล้วก็นะครับ warranty ศูนย์นะครับยังอยู่นะครับนะ ตัวนี้เลขไมล์สองหมื่นนะครับ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สาม นั่นเอง ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าเข้ามาดูรถนะครับ เข้ามาทดลองขับได้ที่นะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ ท้ายซอยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ก็เข้ามาแจ้งว่ามาหานะครับเซลมาได้เลยนะครับนะดูจากคลิปแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็นะฮะ add มาตามนะครับ ไลน์ add ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยก่อนที่เราจะไปชมนะฮะกับเจ้าตัว All New D-Max Cab โฟร์ คันนี้นะครับ รบกวนนะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูเลยตามมาครับผม อ่ะนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว D-Max นะครับ Cab โฟร์ ตัวเตี้ยสีเทานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้เลยนะโคมไฟใสๆแบบนี้ กระจังหน้าเขี้ยวสองชั้นแบบนี้นะฮะสีดำ piano black ตัดกับตัวสีเทานะครับนะในส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับ ป้ายทะเบียนนะฮะสวยเลยนะครับสามเก้าสี่หนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตีบอดี้โครงสร้างนะครับ คมสันสวยๆ บางๆ นะฮะรัดด้วยกับตัวยางนะครับนะยางจะได้ยางปีใหม่ด้วยนะฮะคันนี้ล้อแม็กขอบ สิบแปด ดิสเบรกคู่หน้านะครับล้อแม็กนะฮะก็จะเป็นล้อแม็กหกก้านแบบนี้นะฮะตัวยางปี ยี่สิบสามนะฮะยางใหม่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มนะครับนะภาษีหมดปีหน้าเลยนะครับนะจะบอกว่าตัวนี้นะฮะหน้าร้านเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าพี่ดูจากคลิปนี้นะฮะ สี่เก้าห้า นะฮะพี่นี่เลยอ่าตัวรถคือสวยๆ เกียร์ออโต้ด้วยนะ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ภายในค่อนข้างสวยเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับนะเหมือนกัปตันซีแบบนี้เลยนะครับ เกียร์ออโต้หก speed นะครับ ตัวนี้ออโต้หก speed มีจอนะครับนะตัวนี้เจ้าของเก่าเขาติดจอ Android มานะครับนะแอร์ต่างๆนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ กระจกไฟฟ้านะแผงประตูจะเป็นสีดำแบบนี้ นะฮะ นะตัวรถก็นะครับ ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ นี่เลยนะฮะเบลปี ยี่สิบสอง นะครับจุดยี่สิบสาม ก็เบาะเบิร์ต่างๆ สวยๆเลยนะ นี่นะฮะ ในห้องโดยสารสวยๆนะก็เหมือนได้รถป้ายแดงเลยแหละนะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับรถไม่มีน้ำท่วมจมน้ำแน่นอนนะครับ ไฟท้ายใสๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ บอกได้เลยว่านะครับ ถ้าใครที่แบบอยู่ย่านนี้นะครับ ก็เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับ นี่ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ ยางไหลยังไม่แตะพื้นเลย นะครับ liner นะครับแทบไม่มีริ้วรอยนะครับ ด้านท้ายตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ เดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่นะครับนะยอดจัดนะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ยอดจัดแบบ ยอดจัดเต็มได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ กุญแจกุญแจเป็นกุญแจแบบธรรมดายังไม่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทได้ดู นี่นะฮะเรือนไมล์นะครับ จะเป็นแบบนี้ เลขไมล์สองหมื่นหนึ่งนะครับ จอนะครับ สวยๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องหน่อย นะตัวเครื่องนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ นี่ตัวนงตัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ เบรกก็จะเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ แบบนี้ นะดูหัวนงหัวน็อตนะครับ แก้มเดิมๆนะทางนงทางหน้าต่างๆเดิมๆหมดเลย ห้องเครื่องคือแบบ สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจนะครับ นะแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับ ไม่มีขาด นะครับ สวยๆ นะครับ ผมมั่นใจเลยถ้าใครได้ไปนะ คุ้มแน่นอน นะครับอ่าคุ้มแน่นอนนี่เลยนะครับ อ่าฝากด้วยแล้วกันนะครับ สนใจทักมาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างลูกค้านะครับ ได้ดูคลิปรีวิวกับเจ้าตัวนะครับ All New D-Max Cab โฟร์ ตัวเตี้ยคันนี้นะครับ นะฮะสวยๆ ไมล์น้อย จัดทรงวงล้อเรียบร้อยนะฮะอย่างที่บอกนะฮะต้นคลิปเลยนะครับ ค่าตัวประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ สองแสน เกือบเกือบสามแสนเลยทีเดียวนะครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ลูกค้าที่มีรายได้นะครับนะอยู่ที่ สองหมื่น ขึ้นไปนะครับ พนักงานบริษัทต่างๆนะครับ ออกรถนะครับ ใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งรถให้นะครับ สามร้อย โลแรกนะครับ มีรับประกันหลังการขาย มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แอดตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ขอฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนกันต่อ ห้ามพลาดเลย ขอบคุณครับ